มีงบหลักร้อยก็สามารถซื้อนกแก้วได้ คลิปนี้มีคำตอบพี่มีมาแนะนำห้าสายพันธุ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กและขนาดกลางก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
จะมีหลากหลายสีมากๆไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า
สวัสดีครับทุกคนก็มีน้องๆหลายคนทักมาถามในเรื่องของงบหลักร้อยซื้อนกแก้วสายพันธุ์อะไรได้บ้างจริงๆที่รวบรวมเรื่องราคามาให้ทุกคนดูแล้วนะครับช่วงนี้ถามว่าทำไมลูกป้อนถึงถูกไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางหรือขนาดเล็ก forpus เลิฟเบิร์ด green cheek นี้หรือ cockatiel ทำไมถูกจังช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนกแก้วค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆนี่ตัวนี้ยังอยู่ที่หลักร้อยนะทุกคนเก้าร้อยบาทเองนะทุกคนตามที่พี่ไปครั้งล่าสุดนะพี่จะอิงราคาจากครั้งล่าสุดที่เราไปสำรวจลูกนกนะครับทางนี้ก็ ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลและผู้เลี้ยงที่อยากจะเลี้ยงสายพันธุ์อะไรในการตัดสินใจในเรื่องของราคานะครับในการที่แบบบอกว่าร้านนู้นร้านนี้ถูกร้านนู้นร้านนี้แพงนี้พี่ไม่แนะนำให้ไปพูดแบบนี้นะครับเพราะว่าบางทีอ่ะคนที่มาส่งหรือ คนที่อยู่ขายหรืออะไรเขาก็ต้องการกำไรในเรื่องของค่าอาหารค่าอะไรหลายๆอย่างแต่ทั้งนี้เราไม่พูดถึงเราจะมาพูดถึงลูกป้อนสายพันธุ์แรกหรือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับในงบหลักร้อยนะสายพันธุ์แรกก็จะเป็น นกแก้ว cockatiel นะหลายๆคนน่าจะรู้จักในเรื่องของการร้องเพลงคุกกี้นะครับซึ่งสายพันธุ์นี้จะเป็นนกแก้วขนาดกลางที่มีหงอนนะครับไม่ใช่ขนาดเล็กนะเขามีหลากหลายสีให้เลือกไม่ว่าจะเป็น white face normal cinnamon albino แล้วก็จะเป็นในส่วนของพวกตาแดงตาดำหรือสีพิเศษนะครับทั้งนี้ก็ส่วนมากที่พี่เห็นในส่วนของอ่า cockatiel ที่เป็น lutino อ่ะอยู่ที่ อ่ะทุกคนอาจจะอยู่ที่ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทแต่ทางนี้ก็อยู่ไล่เลี่ยราคาหลักร้อยนี้ก็จะเป็น เก้าร้อย นะครับส่วนในเรื่องของสี normal ธรรมดา normal ธรรมดาที่ เจ็ดถึงแปดร้อย บาทนะครับช่วงนี้ใครสนใจไปดูในช่วงเสาร์อาทิตย์ได้เลยนะครับทุกคนก็ราคาถูกมากๆในเรื่องของการ อ่าฝึกพูดจริงๆในการพูดนี้นกแก้วทุกตัว อืมจะพูดยังไงดีเขาสามารถพูดได้บางคำแต่ทางนี้จะให้พูดเก่งๆขึ้นอยู่กับตัวผู้เลี้ยงนะครับบางคนไปเห็นนกของคนอื่นว่าพูดเก่งทำไงนกของเราถึงจะพูดได้แบบนั้นจริงๆอ่ะถ้าไม่พูดฝึกยังไงเขาก็ไม่พูดแต่ถ้าเขาพูดฝึกยังไงก็พูดนะครับทุกคนครั้งนี้ก็อยู่ที่ตัวนกด้วยแล้วก็ตัวผู้เลี้ยงว่ามีเวลาให้เขามากน้อยขนาดไหนนะครับก็ cockatiel เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่ารักลักษณะลำตัวตามที่พี่บอกไปเลยนะครับ ขนาดตัวเปรียบเทียบกับ green cheek นะครับหางยาวปีกยาวเท่ากับ green cheek เลยนะแต่บางตัวอาจจะมีตัวใหญ่กว่า green cheek นะครับในเรื่องของนิสัยของ cockatiel นิสัยของนกแก้ว cockatiel นี้อืม เขาจะอยู่นิ่งแต่ถามว่าตอนเด็กเขาร้องเสียงดังไหมตอนเด็กก็ร้องอยู่นะครับแต่ก็ร้องขออาหารกับเราหรือติดเราแบบอยากให้เราอุ้มอยากให้เราจับก็จะร้องอยู่นะครับแต่ร้องก็เสียงของเขาก็พอทนได้แต่ถ้าใครแบบทนเสียงนกแก้วไม่ได้อะแนะนำไม่ต้องเลี้ยงสักสายพันธุ์นะเพราะว่าแต่ละสายพันธุ์ที่จะแนะนำนี้ก็เสียงพอใช้ได้เลยนะครับก็ขนาดตัวเป็นประมาณนี้แต่ว่าเขาจะมีหงอนนะครับเป็นดังรูปที่ทุกคนเห็นเลยนะราคาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็อาจจะเกินหลักร้อยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าเช็คเพศแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะครับทางนี้ก็สำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะแต่คลิปนี้เรามาพูดในเรื่องของราคาลูกป้อน ถ้าใครสนใจในช่วงนี้ถูกมากๆเป็นช่วงฤดูร้อนนะครับเดี๋ยวเข้าฝนลูกป้อนไม่มีนี้ก็ราคาอาจจะอัพตั้งแต่สี normal ธรรมดาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทช่วงนี้อยู่ที่ เจ็ดถึงแปดร้อย สีลูติโน่ช่วงนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน แต่ว่าอาจจะเข้าช่วงหน้าฝนหรือนกนอกฤดูอาจจะแพงหน่อยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะแต่ทั้งนี้งบหลักร้อยก็ช่วงนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ เจ็ดถึงแปดร้อย นี้ถือว่าถูกมากๆแต่ทางนี้ก็เตรียมในส่วนของค่ารักษาด้วยนะเพราะว่านกค็อกเทลเป็นนกที่อ่อนโยนค่อนข้างเก็บอาการค่อนข้างดีนะถ้าป่วยนี้ถ้าเราไม่สังเกตอาจจะมาเจอตอนที่เป็นหนักๆแล้วก็เสียชีวิตได้แล้วนะครับทุกคนก็ทางนี้ก็พิจารณาดูอีกครั้งนึงในส่วนของพี่อาจจะพูดไปไม่หมดก็ไปลองอ่านดูใน Google หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าก่อนเลี้ยงหนึ่งชีวิตนี้สำคัญมากๆเลยนะสายพันธุ์ที่สองก็จะเป็นนี่ทุกคนเห็นไหมเจ้า green cheek ของเรานั่นเองซึ่ง green cheek ตัวนี้เป็น New Year เป็นนกบินอิสระของพี่นะครับก็เคยไปบินกับกลุ่มก็บินเก่งมากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาพูดในเรื่องของลักษณะลำตัวของเขาด้วยนะครับลักษณะลำตัวของเขาก็เป็นดั่งรูปที่ทุกคนเห็นแต่ตัวนี้ยังไม่โตเต็มที่นะครับตัวเล็กกว่าซันนะแต่ว่าซันเนี่ยเห็นไหมตัวเขาจะเล็กกว่าซันอ้าวทุกคนดูปากกาพี่เห็นไหม ตัวเขาจะเล็กกว่าซันขนาดพอเหมาะนะครับถามว่าเขาดุไหมเขาก็ไม่ได้ดุนะครับสีของเขาจะมีหลากหลายสีจะมี normal yellow side cinnamon แล้วก็ pineapple นะทุกคนทั้งนี้ราคาอาจจะขึ้นตาม step แต่ว่าที่เราเห็นล่าสุดนี้สาย blue แล้วก็สี pineapple นี้อยู่ที่ เก้าร้อย บาทเองทุกคนทุกคนรู้ไหมครับสีธรรมดาดั่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้หกร้อย บาทนะครับ Yellow Side เจ็ดถึงแปดร้อย เองทุกคน Yellow Side อาจจะมีสีหน้าอกส้มเหลืองแบบนี้ จะเป็นสีส้มแต่ว่าไม่ใช่แบบเหมือนซันนะแต่เป็นแค่ช่วงในอกเองอันนี้ก็จะเป็น pied นะครับ blue pied ก็น่ารักมากๆเราจะดูที่หัวไหล่นะส่วน cinnamon นี้เราจะเขาจะไม่มีสีเหลืองหรือสีชมพูตรงนี้นะครับแต่ทางนี้ก็ในส่วนของสีก็ถ้าใครชอบก็เอาตามสีที่ตัวเองชอบแต่ว่าพวกนกแก้ว green cheek นี้ในเรื่องของนิสัยของเขาลักษณะลำตัวเราพูดไปแล้วนะครับเป็นประมาณนี้นะตาโตอะไรจะงอยปากแบบนี้บางตัวอาจจะเป็นสีดำก็จะเป็นพวก normal หรือ yellow side นิสัยของนกแก้วกรีนชีคนี้ เขาเป็นนกใสที่เขาเป็นนกที่นิสัยขี้เล่นติดเจ้าของเชื่องในตระกูลคอนัวนี้กรีนชีคถือว่าตอบโจทย์มากๆในเรื่องของสีสันนะ เพราะว่ามีหลากหลายสีให้เราเลือกนิสัยถามว่าดุไหมบางคนอาจจะเจอดุเรื่องดุหรือไม่ดุนี้ขึ้นอยู่กับตัวผู้เลี้ยงนะเราเลี้ยงแบบไม่ดุไม่ตีไม่ว่าก็จะเป็นประมาณนี้แต่บางตัวอาจจะได้ใจแบบฝึกยังไงก็ไม่ได้แล้วก็ติดเล่นมากเกินไปทางนี้ก็ เลี้ยงแบบ พูดจาดีๆกับเขาหรือในส่วนของการแบบจับตัวนี้เราก็ต้องจับทุกส่วนแต่ถ้าเขาไม่ชอบอย่าไปจับนะครับอย่างเช่นอ่าใต้ปีกเห็นไหมใต้ปีกแล้วก็เป็นหลังปีกแต่ส่วนที่เขาชอบจะเป็นส่วนหัวนะครับเห็นไหมถ้าเรานี้ขนเขาก็จะฟูแล้วก็จะชอบแต่ว่าพวกรังปีกอะไรอย่าไปจับนะครับเพราะว่าถ้าจับนิสัยของเขาจะเป็นนกที่ดุมากๆแล้วก็จิกกัดได้นะครับในเรื่องของนิสัยเป็นประมาณนี้ติดเชื่องติดเจ้าของได้ง่ายมากๆในเรื่องของการบินอิสระกรีนชีคก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่บินอิสระได้ดีแต่ถามว่าเขาวอกแวกไหมจริงๆเขาก็มีนิสัยวอกแวกเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับทุกคนก็ทั้งนี้อยู่ที่เราฝึกเหมือนเดิม ในเรื่องของเสียงเสียงนี้ไม่ร้องร้องไม่ดังนะครับก็พอทนได้นะครับในเรื่องของเสียงเลี้ยงง่ายเสียงไม่ดังแล้วก็ถามว่าโวยวายไหมส่วนมากนกแก้วกรีนชีคนี้เขาจะเป็นในส่วนของเรียกร้องความสนใจซะมากกว่านะครับกรีนชีคแล้วก็ห่วงเจ้าของคือเราไปจับนกตื่นอะไรเขาจะร้องแล้วก็หัวฟูมาจิกนกตัวนั้นนะครับเป็นประมาณนี้น่ารักมากๆเลยนะทุกคน มันเชื่องมากเห็นไหมเราเอาวางไว้คอนเขาก็ไม่ไปไหนแล้วก็จะเป็นนกที่ติดคอนฝึกง่ายเชื่องแล้วก็ตอนนี้จะมาแทะมือถือพี่แล้วนะครับเขาก็เป็นนกที่ขี้ร้อนเหมือนกันนะครับเราก็ต้องเปิดพัดลมให้เขานะแต่พัดลมเราไม่ต้องไปเปิดแบบโอ้โหจะเปิดแรงแบบนั้นไม่ได้นะครับเราก็เปิดเบาๆที่มีอากาศถ่ายเทให้เขานะครับอย่างในข้างในบ้านพี่ก็เวลาปล่อยเล่นก็จะมีต้นไม้อะไรแล้วก็จะเป็นคอนให้เขาเกาะส่วนที่ ถ้าเขาอึพวกนี้อึอาจจะอึอ่าไม่เป็นที่แต่บางตัวอาจจะอึเป็นที่ของพี่จะอึแค่อยู่คอนนะครับก็เราเช็ดออกทันทีนะไม่ว่าจะอึโดนพื้นหรือโดนผ้าม่านหรือโดนอะไรเราก็ต้องเช็ดออกทันทีนะครับดื้อมากๆเลยจิกกัดเป็นว่าเล่นแล้วก็ชอบแทะด้วยนะครับบางตัวอาจจะมีนิสัยค่อนข้างดีแล้วก็เชื่องแล้วก็จะเป็นนิ่งๆนะครับสำหรับนกแก้วกรีนชีคเป็นประมาณนี้เห็นไหม น่ารักมากๆเลยจริงๆเขามีมุมน่ารักอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขึ้นวิดีโอให้ทุกคนดูเลยนะครับ
ไปบินแต่ไหนมา ปล่อยตั้งแต่สี่โมง หืมปล่อยตั้งแต่สี่โมงตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้ว หืม ไปไหนมาไป ไปเร็ว อ่ะ ดื้อจังเลยนิวเยียร์ ไหนขอดูหน่อยมันดื้อจังเลยดื้อมากๆเลย
เป็นประมาณนี้เลยสำหรับ green cheek นะครับสายพันธุ์ต่อมาก็จะเป็นนกแก้วหงส์หยกนั่นเองทุกคนหงส์หยกเป็นประมาณนี้ แต่ที่พี่ให้ดูนี้เป็นหงส์หยก อังกฤษนะครับไม่ใช่หงส์หยกฮอลแลนด์นะฮอลแลนด์อาจจะมีราคาตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักร้อยเลยนะครับหลักสิบก็อยู่ที่แปดสิบบาทนะครับทุกคนแปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยก็มีนะครับทุกคนแล้วแต่สีด้วยนะจริงๆสีธรรมดาที่อยากจะเพาะเลี้ยงหรืออยากจะเลี้ยงนี้ก็จะเป็นพวกสีเขียวเหลืองขาวแล้วก็จะเป็นออกโทนม่วงๆนิดหน่อยแล้วก็จะเป็นพวกสีแจมนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลูกป้อนตามที่เราเห็นตามตลาดจตุจักรนี้หรือตลาดที่อื่นก็อยู่ที่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทนะครับนกแก้วหงส์หยกนกแก้วเป็นนกแก้วที่อยู่กับสภาพอากาศบ้านเราได้ค่อนข้างดีนะแต่ลูกป้อนเขาตัวเล็กอาจจะเลี้ยงยากนิดนึงสำหรับมือใหม่จะถามว่ามันก็ไม่ได้เลี้ยงยากอะไรมากมายแค่เราป้อนตรงเวลาแล้วก็สังเกตดูพฤติกรรมนะครับนกแก้วขนาดเล็กนี้ถ้าสภาพอากาศเปลี่ยนนี้ป่วยได้ง่ายมากๆเลยนะครับทุกคนก็ส่วนของนกแก้วหงส์หยกนี้ก็เห็นพบเจอได้ทั่วไปในการเพาะเลี้ยงของคนเริ่มเลี้ยงนกแก้วนะครับตอนแรกพี่ก็มีสองตัวจะเป็นเขียวกับขาวนะครับซึ่งจะเป็นคู่แรกที่พี่เอามาเลี้ยงต่อมาก็จะเป็นเบิร์ดเดย์นะครับ เบิร์ดเดย์น่ารักมากๆเลยตอนที่พี่เลี้ยงแรกๆอ่ะก็เพาะอาหารทะลุด้วยนะครับก็ นกแก้วหงส์หยกจะเป็นประมาณนี้จริงๆไม่ได้มีอะไรมากมายลักษณะตรงๆเขาก็จะเป็นหางยาวตัวเล็กจะงอยปากแหลมๆเป็นจะงอยปากประมาณนี้แต่ว่าอาจจะเล็กหน่อยนะครับนิสัยของนกแก้วหงส์หยกนี้เป็นนิสัยที่ alert ไม่ชอบอยู่นิ่งแบบ แบบจะร้องจิ๊บยิบตามนกกระจิบด้านนอกได้นะครับกระโดดไปมาจะถามว่าถ้าเราเลี้ยงแต่ลูกป้อนเชื่องไหมเชื่องนะครับแต่ว่าในส่วนของการบินอิสระพี่ยังไม่แนะนำเท่าไหร่แต่ถามว่ามีคนปล่อยบินไหมในเรื่องของการปล่อยบินพี่ยังไม่เห็นเลยนะที่เห็นจะเป็นเลิฟเบิร์ดกับฟอร์พัดซะมากกว่านะแต่ว่าหงส์หยกก็สามารถบินได้แต่ทางนี้ก็ระวังด้วยนะครับหงส์หยกเป็นนกที่ขี้ลืมไวมากๆเขาอาจจะตกใจในขณะนั้นเรียกไม่กลับมาอาจจะเตลิดไปไกลได้เลยนะครับแต่ทางนี้ก็เลี้ยงง่ายเหมือนกันสภาพอากาศได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสายพันธุ์ต่อมาก็จะเป็นนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะทุกคนเลิฟเบิร์ดนี้เป็นนกแก้วหลากหลายสีสันมากๆเป็นโอ้เป็นนกแก้วที่แบบมีสีสันค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีขาวสีม่วงสีน้ำเงินนี้สีเขียวไม่ว่าจะเป็นจะงอยปากสีชมพูจะงอยปากสีรวงข้าวหรือจะงอยปากสีแดงนี้มีให้เราเลือกเยอะแยะแล้วก็ขนาดตัวที่เล็กจะงอยปากเป็นเหมือนพวก green cheek เลยครับเป็นจะงอยปากตันๆใหญ่ๆนะครับทุกคนก็น่ารักมากๆขนาดตัวของเขาตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับทุกคนก็เกือบเท่ากับฟอร์พัสแต่ว่าพวกเลิฟเบิร์ดจะตัวใหญ่กว่าฟอร์พัสอยู่นะครับจะหางสั้นหางสั้นนี้คืออืมทุกคนน่าจะเห็นกันบ่อยอยู่นะครับจะเป็นหางสั้นลักษณะปีกก็จะเป็นปีกยาวตัวอาจจะอ้วนนิดนึงนิสัยของนกแก้วอ่าเลิฟเบิร์ดนี้ จริงๆนกแก้วขนาดเล็กแตกต่างกันอยู่นะครับทุกคนนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้ก็ไม่ค่อยอยู่นิ่งเท่าไหร่ถามว่าร้องไหมร้องเขาจะเป็นร้องแบบร้องเหมือนที่แบบจิ๊บจิ๊บร้องเล่นของเขาตามทั่วไปแต่ว่าถ้าเลี้ยงแต่สองตัวขึ้นไปนี้เวลาเขาพูดคุยกันทุกคนจะได้เห็นนกแก้วพูดคุยกันอยู่นะครับจะเป็นนกแก้วอ่ะจิ๊บจิ๊บจะเป็นเสียงเหมือนคุยกันนะทุกคนบางทีเวลาเขานอนเขาก็จะกล่อมตัวเองนอนเหมือนพวกนี้ด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมโอ้ขึ้นมาบนกล้องพี่แล้วครับก็จะเป็นประมาณนี้นิสัยของนกแก้วเลิฟเบิร์ดก็ถามว่าดุไหม อืมในส่วนของดุพี่ก็บอกไปแล้วนะครับขึ้นอยู่กับตัวคนจะฝึกหรือตามใจเขามากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าเราตีหรือดุด่าว่าเขาเขาก็ไม่เชื่องกับเราสามารถจิกมือเราได้ตลอดนะครับแต่ถามว่าเขาจิกไหมจริงๆอ่ะปากของเขาก็คือมือของเขานะทุกคนเขาใช้ยึดเกาะเขาก็ต้องขบเราหรือจิกหรือกัดเราเป็นธรรมดานะครับสำหรับนกแก้วขนาดเล็กก็ยังถือว่าโอเคในเรื่องของการปล่อยบินอิสระจริงๆอ่ะพี่ไปก็เจอนกแก้วอ่าเลิฟเบิร์ดนะครับมีทั้งขอบตาไม่ขอบตานะครับอยู่ที่อ่าประมาณ อ่ะขอบตาอยู่ที่หกร้อยส่วนไม่มีขอบตาเริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับทุกคนแต่ถามว่าในส่วนของสีแพงๆมีไหมมีนะครับเจ็ดร้อยบาทนะสำหรับลูกป้อนก็จะเป็นพวกลูติโน่สีเหลืองหัวส้มตัวเหลืองก็จะเป็นประมาณนั้นแต่อาจจะมีราคาแพงในส่วนของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บางตัวอาจจะพุ่งสูงถึง สองพัน บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะแต่ในช่วงนี้ลูกลูกแก้วอ่าค่อนข้างถูกนะทุกคนก็นี่แหละพี่มาทำคลิปให้ทุกคนดูเผื่อใครเอาไปพิจารณาอยากจะเลี้ยงนะครับก็จะมีแต่สายพันธุ์ที่ค่อนข้างราคาค่อนข้างลงแต่ก่อนอาจจะอยู่ที่พื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทแต่ตอนนี้อาจจะอยู่ที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทก็สามารถเลี้ยงได้แล้วนะครับแต่ทางนี้ก็เตรียมตังในส่วนของค่าอาหารค่ากรงด้วยนะครับสายพันธุ์ต่อมาเราจะมาดูนกแก้วฟอร์พัดกันเลยโอเคเดี๋ยวพี่ไปเอาสกายของพี่มาให้ทุกคนดูนะครับแต่ว่าต้องเก็บนิวเยียไว้นะครับเพราะว่าเวลาสกายอยู่กับพี่ต้องเงียบที่สุดนะครับแต่ถ้านิวเยียเห็นไหมนิวเยียชอบเล่นเขาจะกระโดดหนีจากเราไปได้นะครับเดี๋ยวพี่เอาสกายของพี่มาให้ทุกคนดูนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสกายพี่นะครับสกายพี่จะเป็นนกแก้วฟอร์พัดสีธรรมดานะเป็นสีฟ้าธรรมดาราคาพวกนี้ลูกป้อนจะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับน่ารักมากๆแต่ถามว่าในลักษณะลำตัวของเขาก็เหมือนนกแก้วเลิฟเบิร์ดแหละทุกคนเป็นประมาณนี้นะครับตัวเล็กจับกระทัดรัดดีนะครับทุกคนก็เป็นนกที่พี่ปล่อยบินอิสระนะครับก็น่ารักมากๆเลยนะสำหรับฟอร์พัดตัวนี้ฟอร์พัดตัวนี้จะเป็นตัวผู้หญิงนะครับตัวผู้หญิงจะไม่มีหางคิ้วตรงตรงนี้เป็นสีน้ำเงินจะเป็นตัวผู้แต่ถ้าไม่มีจะเป็นตัว เมียนะครับทุกคนเห็นไหมจริงๆเขาเชื่องนะครับเขาชอบให้พี่เกาหัวให้นะครับถามว่านกแก้วตัวนี้จริงๆตอนที่เราไปจตุจักรนี้พี่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะรับเขามานะครับแต่ว่าเห็นเขาน่าสงสารอยู่ตัวเดียวพี่ก็เลยรับมานะครับเขาก็น่ารักมากๆสามารถปล่อยบินอิสระได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งเขาจะเป็นเพื่อนกับเบิร์ดเดย์นะครับการปล่อยบินอิสระพวกนี้ต้องใส่ห่วงขานะครับสำหรับนกแก้วขนาดเล็กฟอร์พัดช่วงนี้อ่ะพี่ไม่พูดถึงสีขาวกับสีเหลืองนะครับพวกนี้อาจจะมีราคาแพงพี่ไปเห็นล่าสุดอยู่ที่ แปดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะพวกนี้จะเป็นสีสูงนะครับเพราะว่า ถ้ามีลูกเข้าสีพวกนี้พวกนี้จะเป็นสีสวยมากๆเลยนะครับ แต่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนที่จะฝึกเขาหรือเข้าคู่เขานะครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าเราเลี้ยงเล่นๆพี่อยากให้แนะนำเลี้ยงสีพื้นฐานไปก่อนสีพื้นฐานก็สวยนะทุกคนเห็นไหมขนาดตัวไม่ใหญ่สามารถที่แบบจะเลี้ยงในคอนโดห้องพักได้ แต่ถามว่าเขาร้องตามนกกระจิบไหมร้องตามนะครับ ลักษณะลำตัวไม่มีอะไรมากมายเป็นประมาณที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ อันนี้เป็นเจ้าสกายหรือสี blue นั่นเองสี blue กับสี green ค่อนข้างถูกนะช่วงนี้ บางที่อาจจะอยู่ที่สามร้อยก็มีนะทุกคนแต่ทางนี้ก็ราคาไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่สุขภาพแล้วก็การเลี้ยงดูของเรานะครับ ทุกคนก็น่ารักมากๆ ในเรื่องของนิสัยนิสัยนกแก้วฟอร์พัดนี้พี่ยกให้เป็นหนึ่งในสามสายพันธุ์ที่เรากล่าวมาที่นิ่งที่สุดเลยนะครับ นิ่งที่สุดคือนกแก้วฟอร์พัดค่อนข้างที่จะมีนิสัยบางทีก็อ่อนโยนบางทีก็จิกกัดนะครับ ก็จะเป็นนิสัยที่ขี้เล่นเชื่องติดเจ้าของปล่อยบินอิสระได้ตามทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ จะนิ่งมากๆเลยนะ ใครที่เลี้ยงดูแลใจใส่เขาก็จะน่ารัก แต่ว่าถามว่าเขาชอบแทะไหมจิกกัดเป็นเรื่องธรรมดาของนกแก้วจริงๆเขาไม่จิกกัดนะเห็นไหม เขาจะแทะเล็บเรา แต่ถ้าแต่ถามว่าตรงไหนที่เป็นแผลหรือสะเก็ดแผลนี้อาจจะเนื้อหลุดได้เลยนะครับ เขาชอบแทะด้วยนะครับเห็นไหม เขาจะแทะนิ้วโป้งมือพี่ แต่ถามว่าถ้ามีอ่านิวเยียพี่ที่เข้ากรงไปเมื่อกี้นี้ เขาจะกระโดดมาไหมแน่นอน นี่กระโดดทะเลาะกันเลยนะครับทุกคนก็น่ารักมากๆ ลักษณะลำตัวเราพูดไปแล้วนะครับ ตัวไม่ใหญ่ราคาถูก แล้วก็จะเป็นในส่วนของนิสัยนิสัยก็ดังที่ทุกคนเห็นอาจจะมีความทรงจำที่ดีกว่าสายพันธุ์อื่น แล้วก็นิ่งกว่าสายพันธุ์อื่น สามารถปล่อยบินอิสระได้ไหม จริงๆนกแก้วฟอร์พัดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการปล่อยบินอิสระและเข้าสังคมกับนกตัวอื่นได้ แต่ถามว่าถ้ามีลูกป้อนหรืออะไรถ้าเขาหวงเราอย่างนี้อ่ะทุกคนเขาก็ไม่สามารถที่จะเข้ากับนกตัวอื่นได้เพราะว่าเขาจะจิกกัดเป็นว่าเล่นเลยนะสำหรับฟอร์พัดนะครับก็เป็นประมาณนี้ปล่อยบินอิสระดีมากๆพี่ก็ปล่อยทุกวันในช่วงของหัวค่ำนะครับเขาไม่ไปไหนแล้วนะพี่ปล่อยอยู่ตั้งแต่เขา อายุได้เดือนกว่าเองทุกคนถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่าสกายพี่ปล่อยบินอิสระตั้งแต่ตอนเด็กๆตั้งแต่ขนหางยังไม่เต็มเลยนะทุกคนเห็นไหมจะมีห่วงขาแต่ห่วงขานี้จะเป็นห่วงขาเจ้าบูนะบูก็จะเป็นนกฟอร์พัดอีกหนึ่งตัวตอนนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้กับผู้ปกครองแล้วนะครับพี่เขาก็อัปเดตมาให้พี่ดูแต่ถามในส่วนของการดูแลก็พี่เขารับไปแล้วเราก็ล่วงเกินในส่วนของการเลี้ยงดูของเขาไม่ได้นะครับน่ารักมากๆเลยสำหรับตัวนี้ถามว่าพี่จะ เพาะพันธุ์นกแก้วขนาดเล็กหรือฟอร์พัดไหม จริงๆอ่ะพี่ไม่อยากเพาะพันธุ์นะครับพี่อยากเลี้ยงแบบนี้หรือในการที่พี่อ่าปล่อยอ่าลูกป้อนให้กับผู้เลี้ยงนี้คือการเลี้ยงทำไซส์นะไม่ใช่แบบเพาะพันธุ์ที่จะเอาอะไรมาอันนี้พี่ไม่เอานะครับพี่ก็จะเลี้ยงเล่นๆศึกษาเพื่อที่จะให้อ่าประสบการณ์ตัวเองหรือถ่ายทอดให้ทุกคนได้รู้หรืออยากจะเลี้ยงนกแก้วในการตัดสินใจนะครับน่ารักมากๆเลยนะสำหรับนกแก้วขนาดเล็กตัวนี้ก็ ถ้าพี่อ่า เรียงลำดับที่พูดมานี้พี่ขอสามลำดับนะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยง หนึ่งเลยจะเป็นนี่ Forpus Forpus นี้สำหรับมือใหม่ตอบโจทย์มากๆเขาเป็นนกที่ปรับสภาพอากาศได้ค่อนข้างดีเวลาป่วยเราจะสังเกตอย่างเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถเข้ากับนกตัวอื่นได้ดีในขณะที่ยังเป็นลูกป้อนแล้วก็โตมาพร้อมเขานั่นเองแต่ถามว่าถ้าเป็นนกโตแบบนี้ถ้าเรารับมาเขามีจิกกัดไหมมีจิกกัดนะครับเห็นไหมเบิร์ดเดย์พี่ดีหน่อยเบิร์ดเดย์พี่เป็นนกที่อยู่บ้านกับเราเหมือนเป็นจ่าฝูงจ่าฝูงไม่กัดเราหรือเป็นนกที่นิสัยดีนกตัวอื่นเขาก็จะนิสัยดีแล้วก็เชื่องกับเรานะครับเบิร์ดเดย์ก็เคยจิกพี่นะในส่วนของการอาบน้ำนะบางทีพี่จับตัวเขาผิดแล้วก็เขาอาจจะกัดเราแต่ถามว่าเขาแบบ กัดเราบ่อยไหมก็ต่างที่ทุกคนเห็นก็ไม่บ่อยนะครับก็ ก็ในการที่แบบเราไปจับผิดจังหวะนี้เขาก็มีกัดเราเป็นธรรมดานะครับสายพันธุ์ที่สองจะเป็น Green Cheek เนี่ย Green Cheek ที่อยู่ในกรงเห็นไหม ก็พี่เอาไว้ในกรง Green Cheek นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่สำหรับมือใหม่ในการป้อนขนาดกลางก็อาจจะป้อนดีหน่อยนะครับเขาจะงอยปากใหญ่ในการกินเขากินง่ายอยู่ในกรงพี่นะครับเดี๋ยวพี่ไปออกมาให้ทุกคนดูนะครับไงครับทุกคนออกมาแล้วจะดื้อมากๆเห็นไหมเวลาพี่เอาออกมาฟอพัดพี่จะ กลัวเขาไปทะเลาะกันแล้วก็เกิดการบาดเจ็บแต่ถามว่าเขาอยู่ด้วยกันได้อยู่ด้วยกันได้ครับปล่อยบินหน้าบ้านก็ได้สำหรับนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์ที่สองที่จะมาให้ทุกคนตัดสินใจดูสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงก็จะเป็น Green Cheek นะนกของพี่อ่ะจริงๆเราควรดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะครับในการปล่อยแบบนี้ถึงจะสนิทกันมากน้อยขนาดไหนก็มีจิกกัดกันเป็นธรรมดานะครับสายพันธุ์ที่สามอยากจะแนะนำเราจะตัดเลิฟเบิร์ดกับอ่าหงหยกทิ้งนะครับเราจะเอา cockatiel cockatiel เป็นประมาณนี้ cockatiel จะเป็นอีกส่วนของนกแก้วน่ารักค่อนข้างอ่อนโยนและไม่มีพิษภัยกับนกตัวอื่น ถ้าปล่อยกับพวก forpus เลิฟเบิร์ดหงหยกนี้อาจจะโดนจิกได้นะครับจึงจะเป็นนกแก้วขนาดกลางแต่ถามว่าสู้นกตัวอื่นไหมนกแก้วอ่า cockatiel ไม่สู้นะครับตัดทิ้งเลยในการต่อสู้กับนกตัวอื่นเพราะว่าเขาเป็นนกที่ขี้ตกใจแต่บางตัวอาจจะไม่ตกใจนะครับเพราะว่าก็ปล่อยบินอิสระได้เหมือนกันแต่ถามว่าเขาตกใจบ่อยไหมตกใจบ่อยนะครับก็จะขี้เล่นด้วยแต่ในส่วนของการต่อสู้ไม่ได้นะครับจะงอยปากก็ไม่ได้แล้วเขาก็กินอาหารนี่อาหารนกแก้ว forpus ขนาดเล็กได้นะครับเหมือนเนี่ยตอนที่พี่เคยเลี้ยงพี่ก็ให้กินพวกนกแก้วขนาดเล็กนะครับแต่ตอนนี้สกายพี่มัวไปเล่นต้นหม่อนแล้วนะครับทุกคนก็ให้เขาได้แท้ผ่อนคลายในบ้านช่วงนี้อากาศร้อนก็เปิดพัดลมให้เขาด้วยนะครับแต่เราไม่เปิดไอน้ำนะครับเปิดพัดลมเย็นๆให้เขาก็เปิดเบาๆไม่ได้อะไรเราก็สังเกตนกเราสุขภาพแข็งแรงเขาก็ไม่เป็นอะไรแต่ถามว่าถ้าร้อนเกินไปเขาก็ช็อกได้เย็นเกินไปเขาก็อาจจะเป็นหวัดได้มีไอน้ำอะไรเขาก็จะหนาวเป็นอะไรได้ทั้งนี้เราก็ต้องดูสถานการณ์อุณหภูมิในห้องด้วยนะครับทั้งนี้ก็ตามที่เราได้พูดไปในส่วนของห้าสายพันธุ์นี้ก็พิจารณาดูนะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ราคาถูกก็ เตรียมตังในส่วนของค่ากรงค่าอาหารด้วยนะครับ ไม่ใช่ซื้อลูกป้อนมาแล้วอ่าไม่รับผิดชอบในเรื่องของการดูแลอาหารหรือกรงนี้พี่ไม่อยากให้เลี้ยงนะครับ เพราะว่าเลี้ยงแต่ละสายพันธุ์ถึงจะงบหลักร้อย แต่ค่ากรงค่าอะไรบวกไปอ่ะพันกว่าบาทจริงๆอ่ะควรมีติดกระเป๋าประมาณ ห้าพัน เลยนะครับอ่ะซื้อนกตีไปแล้วหลักร้อยก็อยู่ที่เก้าร้อยตีไว้ หนึ่งพัน บาท อีก สี่พัน หนึ่งพัน ค่าอาหารค่ากรงอีก สามพัน ค่าตรวจสุขภาพ แล้วก็ค่ารักษาแล้วก็ติดตังไว้เผื่อเขาโตเราจะได้เปลี่ยนอาหารก็อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะสำหรับใครอยากจะเลี้ยงนกอ่ะเขาเลือกเราไม่ได้เราเป็นคนไปเลือกเขาทางนี้ก็ต้องดูแลเขาให้ดีนะครับ พวกนี้เขาพูดไม่ได้เราก็ต้องดูจากลักษณะหรืออุปนิสัยเขาว่าเขาเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหน ถ้าดูเชิงแบบเหมือนป่วยก็ต้องพาไปหาหมอ แต่ถ้าดูแบบร่าเริงโอเค เราก็ต้องสังเกตพฤติกรรมอย่างชัดเจนว่าเวลาเขาป่วยเราจะเห็นได้ชัด นกถ้าแท้กินเองได้เขาไม่ได้กินเยอะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ อย่างที่พี่ตอนนี้สามวันป้อนอาหารลูกป้อนครั้งนะครับ ทุกคนเราไม่ได้ป้อนอะไรที่แบบจะเยอะมากๆนะ ก็ป้อนเป็นประมาณนี้ แต่ถามว่าในส่วนของการดูแลจะเป็นเบิร์ธเดย์นะ ในการกินอาหารอะไรเวลาเขาเห็นเพื่อนแท้เขาก็ไปแท้ตามนะครับ เบิร์ธเดย์พี่จะรักน้องทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเห็นไหมเจ้าสกาย เจ้าอ่านิวเยียของเราก็เบิร์ธเดย์จะช่วยเลี้ยงน้องนะครับ เห็นไหม น่ารักมากๆ ทางนี้ก็ตัดสินใจดูนะครับ ตามที่ผมได้แนะนำไปเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาพูดถึงในงบหลักพันนะครับ ก็งบหลักร้อยเป็นประมาณนี้ก่อน จากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ช่วงนี้พี่งานเยอะมากๆเลยไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ สามารถคอมเมนต์ได้บางทีก็ว่างๆจะเข้าไปตอบนะครับ ช่วงนี้งานเยอะมากๆเลยก็จะเป็นประมาณนี้ ช่วงนี้งานเยอะเข้ากรุงเทพบ่อย พวกนี้ก็ได้อยู่บ้านกงพี่ก็จะใส่อาหารแบบนี้ไว้นะครับ เราสามารถไปได้เพราะว่าเขากินเองได้แล้วนะครับนี่เห็นไหมน่ารักมากมีทะเลาะกันบ้างแต่อาจจะไม่อะไรมากมายเพราะว่าเบิร์ธเดย์เป็นจ่าฝูงนะครับเนี่ยน่ารักโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่